ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตคุณต้องเริ่มจากสิ่งนี้ ก่อนจะไปรับฟังผมขอคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมากดให้หน่อย ถือว่าเป็นคำขอจากผม ขอบคุณมากครับ ชีวิตของเราทุกคนล้วนเต็มไปด้วยความหวังความฝันและเป้าหมาย แต่ทำไมหลายคนถึงยังรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ที่เดิม ทั้งที่อยากประสบความสำเร็จอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคำตอบที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ใช่เงินไม่ใช่โชค และไม่ใช่พรสวรรค์หากแต่อยู่ที่บางสิ่ง ซึ่งหลายคนมองข้ามนั่นคือจุดเริ่มต้นเล็กๆในใจของเราเอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นข้ามคืน และไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ลึกที่สุดในใจของคุณเองว่าจะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไปหากคุณเคยรู้สึกหมดไฟท้อแท้หรือเคยล้มเหลวมาก่อน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกคนมีโอกาสเท่ากันในการเริ่มสิ่งใหม่และเมื่อคุณเริ่มต้นจากจุดที่ถูกต้องการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อยอย่างมั่นคง สิ่งสำคัญคือคุณต้องกล้าที่จะเผชิญกับความจริงต้องกล้าที่จะยอมรับว่าชีวิตที่ผ่านมาคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจแบบเดิมๆและหากคุณอยากมีชีวิตที่แตกต่าง คุณต้องกล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่และเริ่มใหม่ จากพื้นฐานบางอย่างที่สำคัญที่สุด และสิ่งนั้นคืออะไร เราจะเริ่มจากหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่หนึ่ง เริ่มจากการตื่นรู้ว่าชีวิตของคุณคือความรับผิดชอบของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตจะไม่เกิดขึ้นจริงถ้าคุณยังไม่ตื่นรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความล้มเหลวความสุขความทุกข์ล้วนเป็นผลลัพธ์ของการเลือกของคุณเองในอดีตไม่ใช่เพราะใครไม่ใช่เพราะโชคชะตาไม่ใช่เพราะสังคมหรือครอบครัวแต่เป็นเพราะคุณเลือกแบบนั้นคำว่าตื่นรู้ในที่นี้ไม่ใช่แค่การรู้สึกตัวว่ากำลังมีปัญหาแต่เป็นการรู้แจ้งอย่างลึกซึ้งว่าเราไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ไม่ใช่คนที่ต้องรอใครมาช่วย แต่เราคือผู้มีพลังในการกำหนดทิศทางชีวิตของตนเองถ้าคุณยังเชื่อว่าชีวิตของคุณเป็นแบบนี้เพราะคนอื่น เพราะรัฐบาลเพราะเงินเดือนน้อยเพราะพ่อแม่ไม่รวยหรือเพราะโชคไม่เข้าข้างคุณยังไม่ตื่นจริงๆการตื่นรู้เริ่มจากการหยุดโทษทุกสิ่งภายนอกและเริ่มหันกลับมามองตัวเองอย่างตรงไปตรงมาถามตัวเองว่าฉันมีชีวิตแบบนี้เพราะฉันตัดสินใจอะไรไปบ้างในอดีตและวันนี้ฉันจะเลือกอะไรใหม่เพื่อให้พรุ่งนี้มันเปลี่ยน แม้มันจะเจ็บที่ต้องยอมรับว่าความล้มเหลวหลายอย่างเกิดจากตัวเราเองแต่นั่นแหละคือพลังที่สุด เพราะเมื่อคุณยอมรับความจริงนี้ได้คุณจะไม่รู้สึกติดกับดักของชีวิตอีกต่อไปคุณจะเริ่มเห็นว่าทุกการเลือกทุกการกระทำของคุณวันนี้มีผลต่ออนาคตของคุณโดยตรงและไม่มีใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณแทนได้นอกจากตัวคุณเอง การตื่นรู้ยังเป็นการเข้าใจว่าทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้แม้แต่สิ่งที่คุณไม่ชอบล้วนเป็นบทเรียนที่ชีวิตส่งมาให้คุณเติบโตคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆจนหมดลมหายใจคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้คุณจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ที่คุณเคยแบกไว้มันไม่ใช่ภาระของชีวิตแต่เป็นบทเรียนแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณจะเริ่มมองเห็นทางเลือกใหม่ๆในสถานการณ์เดิม คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับนิสัยเดิมๆที่พาคุณวนอยู่ที่เดิมมาหลายปี และคุณจะเริ่มมีพลังที่จะเลือกใหม่ แบบที่ไม่เคยกล้ามาก่อน การตื่นรู้ไม่ใช่จุดหมายแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่คุณจะเป็นคนถือพวงมาลัยชีวิตเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ล่องลอยไปตามกระแสหรือรอให้ใครมาช่วย แต่เป็นการลุกขึ้นยืนและบอกกับตัวเองว่า ฉันขอเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หัวข้อที่สอง เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณ หลังจากที่คุณได้ตื่นรู้แล้วว่าชีวิตของคุณเป็นผลลัพธ์ของการเลือกของคุณเองขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเพราะไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหนมีแรงบันดาลใจมากเพียงใดถ้าคุณยังใช้วิธีคิดแบบเดิมคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมกลับมาเสมอ วิธีคิดคือรากของทุกสิ่งในชีวิตคุณ พฤติกรรมของคุณเกิดจากความรู้สึก ความรู้สึกของคุณเกิดจากความคิด และความคิดของคุณถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิต สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สถานการณ์ที่คุณเผชิญแต่คือ ความคิดที่คุณใช้มองมัน คนสองคนเจอเรื่องเดียวกันคนหนึ่งมองว่านี่คือโอกาสอีกคนมองว่านี่คือจุดจบ คนหนึ่งมองวิกฤตเป็นครูอีกคนมองวิกฤตเป็นศัตรู ทั้งหมดนี้ต่างกันแค่กรอบความคิดที่ใช้ตีความสถานการณ์เท่านั้นเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆคุณต้องเริ่มสำรวจลึกเข้าไปข้างในว่า ความคิดแบบไหนที่คอยดึงคุณกลับไปสู่จุดเดิมๆ คุณมีความเชื่ออะไรที่ขัดขวางไม่ให้คุณกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น คุณเชื่อว่าคุณไม่เก่งพอ คุณคิดว่าคุณอายุเยอะไปแล้ว คุณคิดว่าไม่มีเงินเลยจะเริ่มต้นไม่ได้ คุณกลัวถูกคนอื่นมองว่า ฝันลมๆแล้งๆ ความคิดเหล่านี้คือกำแพงล่องหนที่ล้อมรอบตัวคุณไว้และจำกัดศักยภาพของคุณอย่างเงียบๆ จงจำไว้ว่าความคิดของคุณไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป มันเป็นแค่มุมมองที่คุณเคยเชื่อมาตลอด และเมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับมัน เมื่อคุณเริ่มเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีมอง โลกทั้งใบของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปด้วย เริ่มจากการเปลี่ยนคำพูดในหัวของตัวเอง จากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันจะเรียนรู้ จากมันยากเกินไป เป็นฉันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ จากฉันไม่เก่งเรื่องนี้ เป็นฉันยังไม่เก่งแต่ฉันกำลังพัฒนาอยู่ นี่ไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบลอยๆ แต่คือการโปรแกรมสมองใหม่ เพราะสมองของคุณจะทำตามสิ่งที่คุณเชื่อ ถ้าคุณบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันไม่มีวันสำเร็จ สมองจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณไม่สำเร็จจริงๆ แต่ถ้าคุณเริ่มปลูกความคิดใหม่ว่า ฉันมีศักยภาพฉันกำลังเรียนรู้ฉันกำลังดีขึ้น สมองของคุณจะเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ ทางออกใหม่ๆ และพลังใหม่ๆในตัวคุณ ความคิดคือพลังงาน และพลังงานนั้นจะสะท้อนออกมาในคำพูดการกระทำการตัดสินใจ และท้ายที่สุดคือชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องปลูกความคิดใหม่ ที่พาคุณไปไกลกว่าเดิม การเปลี่ยนความคิดไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้เวลาใช้ความตั้งใจและความซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณต้องยอมรับก่อนว่า ความคิดเดิมของคุณอาจเป็นอุปสรรค จากนั้นค่อยๆปรับเปลี่ยนและฝึกฝนวิธีคิดใหม่ จนมันกลายเป็นอัตโนมัติ เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำดูแลและอดทนจนรากหยั่งลึก และเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้สำเร็จ คุณจะไม่ใช่แค่คนเดิมที่พยายามเปลี่ยนชีวิต แต่คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีชีวิตใหม่ ชีวิตที่คุณเป็นผู้ควบคุมอย่างแท้จริง หัวข้อที่สาม ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อมเพราะพร้อมไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าเราจะมีแรงบันดาลใจมากแค่ไหน ไม่ว่าเราจะรู้ตัวแล้วว่าเราต้องเปลี่ยน ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีคิดได้มากเพียงใด แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำทุกอย่างก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง หลายคนติดอยู่ตรงนี้ เพราะคิดว่าต้องพร้อมก่อนถึงจะเริ่ม ต้องมีเงินก่อนต้องเก่งก่อนต้องรู้ให้หมดก่อนต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้ววันนั้นกลับไม่เคยมาถึง สุดท้ายชีวิตก็วนอยู่กับการวางแผนวาดฝัน และเลื่อนความหวังออกไปเรื่อยๆ ความจริงคือ ไม่มีใครที่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเริ่มสิ่งใหม่ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนก็เริ่มจากศูนย์ พวกเขาก็กลัวลังเลไม่มั่นใจเหมือนคุณตอนนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาทำต่างออกไปคือ พวกเขาเริ่ม เริ่มแม้ยังไม่รู้ทั้งหมด เริ่มแม้ยังไม่เก่ง เริ่มแม้ยังไม่มีทุน เริ่มแม้ยังมีข้อจำกัดสารพัด และที่สำคัญคือพวกเขาเริ่ม แม้จะยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยด้วยซ้ำ การลงมือทำคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายถ้าคุณไม่กล้าวางเท้าลงบนสะพานนั้น และอย่าลืมว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดินแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบมันคือการสร้างแรงเฉื่อย มันค่อยๆพาคุณขยับจากจุดเดิม มันค่อยๆเปลี่ยนชีวิตคุณทีละนิดโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว หลายคนกลัวว่าถ้าทำแล้วล้มเหลวจะเป็นยังไง แต่จงคิดกลับกันว่าถ้าไม่ทำเลยชีวิตจะติดอยู่ที่เดิมแบบนี้อีกนานแค่ไหน การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบมันคือบทเรียน การเริ่มแล้วไม่สมบูรณ์แบบยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เพราะคุณจะได้เรียนรู้จากของจริง แทนที่จะอยู่ในจินตนาการ อย่ารอให้แน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความแน่ใจจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้ลองลงมือทำ อย่ารอให้หมดข้อสงสัย เพราะความชัดเจนจะค่อยๆเกิดขึ้น ระหว่างทางไม่ใช่ก่อนเริ่มต้น คุณอาจคิดว่าแต่ฉันยังไม่มีเงิน เริ่มจากสิ่งที่ใช้เงินน้อยหรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ คุณอาจคิดว่าฉันยังไม่เก่ง ก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้วค่อยๆ พัฒนา คุณอาจคิดว่าฉันกลัวคนอื่นจะมองยังไง แต่เชื่อเถอะคนที่กล้าทำอะไรใหม่ๆ มักถูกวิจารณ์ในตอนแรกเสมอ แต่เมื่อเขาทำสำเร็จโลกก็จะเปลี่ยนจากคนดูถูกมาเป็นคนยอมรับ การลงมือทำไม่ใช่เรื่องของความกล้าอย่างเดียว แต่มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆหรือแค่อยากให้มันเปลี่ยนเองโดยไม่ต้องทำอะไร ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจริงก็ต้องยอม เหนื่อย ก่อน สบาย ต้องยอมฝึกฝน ก่อน เก่ง ต้องยอมเจ็บปวดก่อนเติบโต นี่คือราคาของความสำเร็จที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ ไม่มีการลงมือทำใดที่สูญเปล่า ทุกก้าวทุกความพยายามทุกบทเรียนจะกลายเป็นฐานให้คุณยืนได้มั่นคงขึ้น อย่ามองว่าตัวเองยังไม่พร้อม ให้มองว่าทุกวันที่ยังมีลมหายใจคือโอกาสให้คุณได้ เริ่มใหม่อีกครั้ง หัวข้อที่สี่ สร้างวินัยในตัวเอง เพราะแรงบันดาลใจพาเราเริ่มแต่วินัย พาเราไปถึงเป้าหมาย คนส่วนใหญ่มักเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตจากแรงบันดาลใจ อาจเป็นการดูวิดีโอมาสักคลิปหนึ่ง ฟังพอดแคสต์ดีๆสักตอนหนึ่ง หรืออ่านโพสต์ที่กระตุ้นหัวใจขึ้นมา คุณรู้สึกฮึกเหิมมีกำลังใจอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วันแรงบันดาลใจนั้น ก็เริ่มจางหาย และคุณก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบคือเพราะคุณไม่มีวินัย มารองรับแรงบันดาลใจนั้น แรงบันดาลใจเป็นเหมือนประกายไฟ มันสว่างวาบขึ้นมาอย่างรุนแรงแต่ก็อาจมอดดับลงอย่างรวดเร็ว แต่วินัยคือเชื้อไฟถาวรที่คุณต้องคอยเติมเองทุกวัน มันอาจไม่เร้าใจเท่าแรงบันดาลใจแต่มันคือพลังที่มั่นคงและต่อเนื่อง และท้ายที่สุดคนที่มีวินัยจะไปได้ไกลกว่าเสมอ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดจากวันใดวันหนึ่งที่รู้สึกไฟลุก แต่มันเกิดจากการทำสิ่งเดิมซ้ำอย่างมีเป้าหมาย แม้วันนั้นจะรู้สึกเบื่อท้อหรือไม่มีแรงก็ตาม คุณอยากเปลี่ยนชีวิต คำถามคือคุณกล้าทำสิ่งที่ควรทำในวันที่คุณไม่อยากทำหรือเปล่า การมีวินัยไม่ใช่เรื่องของความเข้มงวดไม่ใช่การบังคับตัวเองจนเป็นหุ่นยนต์ แต่มันคือความเคารพต่อคำพูดของตัวเอง ถ้าคุณพูดว่าจะตื่นเช้าเพื่อพัฒนาตัวเองคุณทำตามที่พูดหรือเปล่า ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือวันละสิบหน้าคุณทำได้สม่ำเสมอหรือแค่ตอนที่อยากทำ ถ้าคุณสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณรักษาสัญญานั้นหรือเปล่า การมีวินัยคือการไม่ทรยศตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีคนมาคอยเตือนไม่ต้องรอแรงผลักดันจากภายนอก คุณต้องเป็นทั้งผู้เริ่มและผู้ต่อเนื่องด้วยตัวคุณเอง และการสร้างวินัยไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณเริ่มจากเล็กๆ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แค่เลือกสิ่งเล็กหนึ่งอย่าง แล้วทำให้สม่ำเสมอเช่น ตื่นเช้าให้ได้หกวันต่อสัปดาห์ ฝึกสมาธิวันละห้า นาที เขียนเป้าหมายประจำวันทุกเช้า ออกกำลังกายวันละสิบ นาที เก็บเตียงทุกเช้าหลังตื่นนอน การกระทำเล็กๆเหล่านี้คือกล้ามเนื้อวินัยที่คุณต้องฝึกทุกวัน จงจำไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยขี้เกียจ แต่เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองขี้เกียจแล้ว จัดการกับมันด้วยระบบวินัย พวกเขาก็มีวันที่ไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนกัน แต่พวกเขาทำอยู่ดี และนั่นคือความแตกต่างระหว่าง คนที่อยากสำเร็จกับคนที่ลงมือสำเร็จจริงๆ แรงบันดาลใจอาจพาคุณเริ่ม แต่ถ้าคุณอยากไปให้สุดคุณต้องมีวินัย วินัยคือสะพานที่เชื่อม คุณในวันนี้กับคุณในแบบที่คุณอยากเป็น และถ้าคุณสร้างวินัยในแต่ละวันชีวิตของคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หัวข้อที่ห้า เลือกสภาพแวดล้อมใหม่ เพราะคุณจะไม่มีวันเติบโตได้ในดินที่ไม่เหมาะกับรากของคุณ ต่อให้คุณมีเป้าหมายชัดเจน เปลี่ยนความคิดแล้ว เริ่มลงมือทำแล้ว สร้างวินัยให้ตัวเองแล้ว แต่ถ้าคุณยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม ที่เต็มไปด้วยคนดูถูกคนล้อเลียนคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพยายามจะเป็น สุดท้ายพลังของคุณก็จะถูกดูดออกไปทีละนิดจนคุณกลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น แต่นั่นเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งคือสิ่งแวดล้อมที่เราวางตัวเองลงไป ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าคุณเป็นต้นกล้าที่อยากเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่คุณถูกฝังไว้ในดินที่ไม่มีแร่ธาตุ มีแต่น้ำขัง มีแต่วัชพืชแย่งอาหาร มีคนเหยียบซ้ำ ต่อให้คุณอยากเติบโตแค่ไหนคุณก็จะตายอยู่ตรงนั้น คนก็เหมือนกัน คุณอาจมีศักยภาพเต็มเปี่ยม คุณอาจพยายามเต็มที่ แต่ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ อยู่กับเพื่อนที่เอาแต่ดึงคุณกลับสู่ความเฉยชา อยู่ในบ้านที่มีแต่คำพูดบั่นทอนกำลังใจ อยู่ในสังคมที่เย้ยหยันทุกความฝันของคุณ คุณจะค่อยๆสูญเสียไฟในตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องกล้าตัด สิ่งแวดล้อมเก่าๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ แม้มันจะเจ็บปวด แม้มันจะหมายถึงการห่างจากบางคนที่คุณผูกพัน แม้มันจะหมายถึงการอยู่คนเดียวในช่วงแรก แต่มันจำเป็น เพื่อให้คุณมีพื้นที่ในการฟื้นคืนชีวิตตัวเอง และไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทิ้งทุกคนรอบตัวทันที แต่คุณต้องมีความชัดเจนในใจว่าใครคือคนที่เติมพลังให้คุณ ใครคือคนที่ดูดพลังของคุณ ใครคือคนที่คุณควรเข้าใกล้มากขึ้น และใครคือคนที่คุณควรเว้นระยะให้ห่าง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเลือกว่าจะอยู่ใกล้อะไรและจะห่างจากอะไร อยู่ใกล้คนที่คิดใหญ่ เพราะมันจะทำให้คุณคิดใหญ่ตาม อยู่ใกล้คนที่ขยัน เพราะมันจะกระตุ้นให้คุณอยู่นิ่งไม่ได้ อยู่ใกล้คนที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าการหยุดนิ่งคือเรื่องแปลก อยู่ใกล้คนที่ให้กำลังใจพูดดีสร้างแรงบันดาลใจ เพราะคำพูดพวกเขาคือเชื้อไฟที่ไม่มีวันหมด และถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีใครแบบนั้นเลยในชีวิต คุณสามารถเริ่มจากโลกออนไลน์ ฟังพอดแคสต์ดีๆ ติดตามคนที่คิดบวกคนที่มีวินัยคนที่ประสบความสำเร็จ เข้ากลุ่ม Facebook หรือ community ที่ส่งเสริมการเติบโต อ่านหนังสือดีๆแทนการเลื่อนฟีดที่เต็มไปด้วยข่าวลบ ทุกสิ่งที่คุณเสพเข้าไปคืออาหารของจิตใจ คุณต้องเลือกสิ่งที่หล่อเลี้ยงคุณให้เติบโต ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเฉาตายอย่างช้าๆ คุณอาจจะเริ่มต้นคนเดียวแต่คุณไม่จำเป็นต้องเติบโตคนเดียว มีผู้คนมากมายที่พร้อมจะพาคุณเดินไปสู่ชีวิตใหม่ แต่คุณจะเจอพวกเขาไม่ได้ถ้าคุณยังจมอยู่กับคนเก่าๆที่ไม่เชื่อในคุณเลย การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนพื้นที่ในชีวิตของคุณด้วย เปลี่ยนสิ่งที่คุณให้เวลากับมัน เปลี่ยนคนที่คุณฟัง เปลี่ยนสิ่งที่คุณรับรู้ แล้วคุณจะเห็นว่า เมื่อดินเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์เดิมก็เติบโตได้อย่างมหาศาล หัวข้อที่ หก ให้อภัยตัวเองปล่อยอดีตและยอมรับว่าคุณมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้ หนึ่งในสิ่งที่ขังคนไว้ในชีวิตเดิม ไม่ใช่ขาดแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ไม่มีโอกาส ไม่ใช่ไม่มีเป้าหมาย แต่คือความรู้สึกผิดความเสียใจ และการไม่ให้อภัยตัวเองจากสิ่งที่เคยพลาดในอดีต คุณอาจเคยล้มเหลวในการเริ่มต้น คุณอาจเคยทิ้งโอกาสดีๆ ไป คุณอาจเคยใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทางนานเกินไป คุณอาจเคยทำผิดพลาดจนคิดว่าชีวิตฉันคงไม่มีวันดีได้อีกแล้ว แต่ขอให้คุณฟังให้ดี ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ถ้ายังมองตัวเองจากอดีตที่ผิดพลาด เพราะทุกครั้งที่คุณจะลุกขึ้น เสียงในหัวจะคอยตอกย้ำว่า มึงเคยทำพังมาแล้ว แกไม่ดีพอหรอก จะทำไปก็ล้มอีกเหมือนเดิม และนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องปลดล็อกก่อนทุกอย่าง จงเข้าใจไว้ว่า มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ทำพลาดและมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเสมอ แม้คุณจะล้มเหลวมาหลายรอบ แม้คุณจะเคยทำในสิ่งที่ไม่น่าภูมิใจ แม้คุณจะเสียเวลาเสียโอกาสเสียใจมานาน แต่วันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะให้อภัยตัวเอง คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริง เพราะการไม่ให้อภัยตัวเองมันคือการแบกหินก้อนโตไว้หลังตัว ต่อให้คุณอยากปีนเขาแค่ไหน คุณไม่มีทางขึ้นได้ถ้ายังแบกก้อนหินนั้นอยู่ คุณต้องวางมันลง คุณต้องบอกตัวเองว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมันคือบทเรียนไม่ใช่บทลงโทษ และคุณต้องกล้ายอมรับว่า คุณไม่ใช่คนเดิมในวันนั้นอีกแล้ว คุณวันนี้คือคนที่รู้มากกว่าเดิมเข้าใจมากกว่าเดิมและพร้อมมากกว่าเดิม ให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืมอดีต แต่มันคือการมองย้อนกลับไปแล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่สมบูรณ์แบบก็จริงแต่ฉันยังมีคุณค่าและโอกาสในวันข้างหน้า คุณไม่ได้ถูกนิยามด้วยความผิดพลาด คุณถูกนิยามด้วยสิ่งที่คุณเลือกจะทำจากนี้ต่างหาก อย่าเอาอดีตมาสร้างคุกให้ตัวเองอยู่ อย่าปล่อยให้อดีตมาทำให้คุณไม่กล้ารักตัวเอง และอย่าปล่อยให้มันพรากอนาคตไปจากคุณ ขอให้คุณเชื่อแบบสุดหัวใจว่า ทุกเช้าที่คุณลืมตาคือโอกาสใหม่เสมอ ไม่มีใครสามารถแก้ไขอดีตได้แต่ทุกคนสามารถชดเชยมันด้วยอนาคตที่ดีกว่าเดิม และนั่นเริ่มจากจุดที่คุณให้อภัยตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นยกโทษให้ อย่ารอให้ใครมาเข้าใจสิ่งที่คุณผ่านมา คุณต้องเป็นคนแรกที่เข้าใจตัวเอง เพราะไม่มีใครในโลกนี้เดินผ่านความเจ็บปวดแบบคุณ ไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง และไม่มีใครจะปลดปล่อยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง จงเลือกให้อภัย จงเลือกเริ่มต้น และจงเชื่อมั่นว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจมอยู่กับอดีตแต่เกิดมาเพื่อสร้างอนาคตที่แตกต่างกว่าเดิม หัวข้อที่ เจ็ด ลงมือทำทันทีเพราะความรู้ไม่เปลี่ยนชีวิต การกระทำต่างหากที่ทำได้ คุณอาจเคยฟังคลิปแรงบันดาลใจมานับพัน อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมาเป็นสิบเล่ม เซฟโพสต์ดีๆไว้เต็มโทรศัพท์ หรือแม้แต่บทความนี้ที่คุณอ่านอยู่ มันอาจทำให้คุณรู้สึกเข้าใจและมองเห็นเส้นทางชีวิตชัดขึ้น แต่ขอให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยว่า ความรู้ความเข้าใจหรือแม้แต่ความฮึกเหิมในตอนนี้มันจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าคุณไม่เริ่มต้นลงมือทำณวินาทีนี้ นั่นคือความจริงที่เจ็บที่สุดและจริงที่สุด ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณรู้มาก ชีวิตเปลี่ยนเพราะคุณลงมือทำในสิ่งที่รู้แม้เพียงนิดเดียวแต่ทำทุกวัน ลองมองไปรอบๆ คุณจะเห็นคนมากมายที่รู้หมดว่าต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จ รู้ว่าต้องตื่นเช้า รู้ว่าต้องวางแผน รู้ว่าต้องลดความฟุ้งซ่าน รู้ว่าต้องฝึกวินัย รู้ว่าต้องอยู่กับคนที่ดี แต่พวกเขาก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม เพราะพวกเขาไม่ลงมือทำจริงๆ ความรู้ที่ไม่มีการลงมือทำก็เหมือนแผนที่ที่คุณเก็บไว้ในลิ้นชัก มันอาจแม่นยำแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมาย ถ้าคุณไม่หยิบมันออกมาแล้ว เดินจริงๆ และที่สำคัญคุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก่อนจะเริ่ม คนที่สำเร็จคือคนที่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่รู้แล้วค่อยๆเรียนรู้เพิ่มจากการลงมือ พวกเขาไม่ได้รอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาแค่เริ่มและค่อยๆแก้ค่อยๆปรับค่อยๆ พัฒนา จนวันหนึ่งมันกลายเป็นผลลัพธ์ที่คนอื่นเรียกว่าความสำเร็จ คุณไม่ต้องรอให้สถานการณ์พร้อม ไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้าใจ ไม่ต้องรอให้ไฟในตัวมันลุกขึ้นมาเอง คุณแค่ต้องเริ่มจากตรงที่คุณอยู่ด้วยสิ่งที่คุณมี วันนี้คุณอาจไม่มีอะไรเลย แต่คุณมีสิทธิ์ในการเริ่มใหม่ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับทุกคนบนโลก และคุณมีโอกาสที่จะลงมือทำในแบบของคุณ อย่าปล่อยให้ความกลัวความไม่มั่นใจ หรือความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม มากลบความสามารถที่คุณมี คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุด แค่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และไม่หยุดเดิน สุดท้ายคุณจะไปไกลกว่าคนที่เก่งแต่ไม่เริ่ม ชีวิตที่ดีไม่ได้รอให้คุณเข้าใจทุกอย่าง มันแค่รอให้คุณลงมือทำบางอย่าง แล้วผลลัพธ์จะเริ่มตอบสนองคุณทีละนิดทีละก้าว จนในที่สุดมันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิด สรุปจุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณรู้แค่ไหน แต่คือคุณลงมือมากแค่ไหน คุณเปลี่ยนความคิดได้ คุณมีเป้าหมายแล้ว คุณฝึกวินัยแล้ว คุณเลือกสภาพแวดล้อมใหม่แล้ว คุณให้อภัยตัวเองแล้ว แต่ทั้งหมดจะไม่มีวันเกิด พลังเปลี่ยนแปลงจริงๆ ถ้าคุณยังไม่เริ่ม วันนี้ไม่ใช่วันพิเศษอะไรเลย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้ มันจะกลายเป็นวันพิเศษที่สุดของชีวิตคุณ เพราะมันคือวันที่คุณเริ่มต้น สร้างชีวิตใหม่ ด้วยตัวของคุณเอง